ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งหอยยามกลางคืนครับตอนนี้ประมาณ สักทุ่มกว่าๆอันนี้ยังบ่ทันได้ให้อาหารนะครับอาหารของหอย หลักๆก็คือใบชายาครับคะน้าเม็กซิโก นะครับ มื้อนี้ให้ตอนเช้า เต็ม เนี่ยเต็มหน้าโอ่งพอดีนะเต็ม หน้าน้ำพอดี แต่ตอนนี้กินเบิดแล้วนะครับตอนนี้เพิ่นใหญ่ครับกินเก่ง กินเก่งให้ยามเช้ายามแลงเบิดให้ยามมื้อแลงอีกยามมื้อเช้าเบิดต้องให้เช้าแลง นะครับปริมาณการให้ก็เต็มนี่น้ำพอดีครับ เต็มน้ำพอดี เต็มพื้นน้ำอ่ะ นะครับเขาก็สิกินเบิดเช้าแลงพอดีนะครับ วิธีการให้ก็คือเด็ดเอาแต่ใบครับเด็ดแต่ใบให้ ก้านเอาออกนะครับเพราะว่าก้านส่วนมากกินแล้วก็สิเหลือเหลือมันก็สิลงไปในน้ำนะครับก็สิให้ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ใหญ่แล้วถือว่าใกล้สิ ใกล้สิเข้าระยะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับ นี่นะครับเป็นโอ่งที่เลี้ยงตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับพี่น้องครับเป็นโอ่งมังกร ที่บ่ได้ใช้งานแล้ว ว่างว่างๆอยู่หน้าบ้านนี่ครับพี่น้องก็มาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอีกสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับใกล้สิโตเต็มที่ใกล้สิใหญ่เต็มที่แล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนสองเดือน บ่น่าน่าจะบ่เกินนี้นะครับ น่าสิออกไข่ นะ พอตั้งแต่เริ่มเป็นไข่นะครับที่เคยอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่รับมาจาก เพจจาก อ่าสั่งมาจากเพจเลยนะครับจนในขณะนี้ก็เริ่มโตเริ่มใหญ่นะครับใกล้สิสมบูรณ์ใกล้สิสมบูรณ์กลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับ นี่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับอันนี้เป็นชุดแรกนะครับชุดแรกที่ ที่ได้เพาะนะครับ เพาะจากไข่เลย ผักตบเริ่มเริ่มสิ ยุบแล้วครับใกล้สิตายแล้วนะเหลืออยู่ต้นเดียวตะกี้ก็ใส่เต็มเนี่ยเต็มโอ่งนี่ นะครับเขาก็กินกินเพราะหอยมันกินหากผักตบนะครับ อ่าใบมันก็สิเริ่มตายเริ่มเหี่ยวนะเดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เอาผักตบมาใส่ใหม่ ครับเอาผักตบชวามาใส่ใหม่ หนึ่งนะครับผักตบชวาเป็นอาหารนะครับรากมันทั้งก้านทั้งหยังนะครับเขาสิกัดกินไปเรื่อยๆ นี่นะครับนี่ นี่เขาสิกัดกินไปเรื่อยๆนะแล้วก็ซอย บำบัดน้ำนะครับบ่ให้น้ำเสีย เร็วเกินไปนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เอามาเปลี่ยนนะครับสำหรับผักตบ อ่านี่นะครับพี่น้องครับนี่ หลายอยู่ครับนี่จริงๆแล้วมันตอนพอออกที่แรกนะมันหลายกว่านี้นะครับเต็ม เต็มเลยนะครับมันก็จะมีตายไปแน่ตายไปน้ำแน่นะครับ เป็นเรื่องปกติครับ นี่ เหลือหลายขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นที่สองครับรุ่นที่สองที่ที่เป็นรุ่นน้อยกว่านี้แน่นิดนึง ก็บ่นิดนึงนะครับแล้วก็หลายเติบมันก็สิมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันบ่ลงบ่ บ่ซ้ำกันนะครับ อันไหน ออกจากไข่ก่อนก็ลงน้ำก่อนบ่ก่อนก็สิเป็นใหญ่กว่านะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอ่าชุดที่ชุดสองนะครับรุ่นน้อยกว่านี้นะครับ ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับเป็นชุดที่สองอันนี้อยู่ในกะละมังนะครับในกะละมัง นี่ก็กำลังใหญ่คือกัน กินเก่งคือกันครับให้ซอแรงคือกันอันนี้เป็นใบหม่อน ใบหม่อนอยู่หลังบ้านนะครับแต่ว่าหลักๆแหละก็ที่เป็นใบชายา นะครับชายาผักคะน้าเม็กซิโกนะครับ นี่หลายคือกันนะครับอยู่นี่ อ่าสั่งมา กาไข่หาพ่วงซ้ำกันนะครับกับที่อยู่ในโอ่งซ้ำกันกับรุ่นแรกแต่ว่าอันนี้ก็สิเหลือหลายกว่าเพราะว่า ตอนพอใหม่ๆนะครับก็สิเหลือประมาณซ้ำกันแหละแต่ว่าต้นรุ่นนี้นะสิตายหน่อยเพราะว่า มาตอนเปลี่ยนน้ำนะครับก็ หูเรียนหูมาจากชุดแรกนะครับชุดแรกตายหลายเพราะว่าตอนเปลี่ยนน้ำเอาน้ำออกเบิดเลยนะครับพอเติมน้ำใหม่เข้าไปมันเกิดอาการนอกน้ำนะครับพอมารุ่นนี้ก็เลยเรียนรู้นะครับ ปรับ นะครับ เอาน้ำไปครึ่งนึงนะครับตอนเปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาน้ำใหม่เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็สิเหลือประมาณนี้นะครับหลายอยู่นะครับนะครับ นี่ เห็นกลางคืนนะครับถ่ายกลางคืนสิเห็นอ่าตัวหอยได้ชัดเจนกว่าเพราะว่าเขาสิขึ้นมากินอาหารนะครับนอนตอนกลางวันเขาก็สิอยู่ข้าง ใต้ นะครับ อยู่ตามก้นกระมังแน่ก้นโอ่งแน่นะครับก็สิเห็นหน่อยกว่านี้นะครับเพราะตอนกลางคืนเขาสิขึ้นมากินอาหารก็สิเห็นได้เต็มที่นะครับ อันครับอันนี้คือรุ่นที่สองครับ รุ่นที่สองนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องติดตามต่อไปนะครับนะครับสองชุดนี้สิไปลงในสวนนะครับประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ หอยสองชุดนี้สิไปลงในบ่อดิน ที่สวนครับผม ลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ